ายชนน์ชนก ชิดชอบนะครับหรือเรียกง่ายๆก็น้องหนุนนะครับเป็นลูกพ่อเนวินนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับเราเป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากๆนะครับที่ได้รับหน้าที่มาช่วยชาติเรานะครับแล้วก็ได้ทำโปรเจกต์ที่ น่าตื่นเต้นและน่าสนใจแบบนี้นะครับผม ก็ อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะพูดก็คือสิ่งที่ ผมทำมาและประสบการณ์มาเนี่ยใน4ที่จะเข้า5ปีแล้วที่ผมได้ทำบอลเด็กนะครับไม่รวมถึงบอลที่ผมช่วยชุดใหญ่คุณพ่อมา3ปีก่อนหน้านั้นด้วยก็ผมว่าผมก็ได้เห็นหลายๆอย่างนะครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นคีย์เนี่ยที่ผมเห็นเรื่องทีมชาติเนี่ยก็คือว่าผมถามว่าทำไมตอนบอลเด็กเนี่ยเราเก่งมากเลยทีมชาติไทย U11 U12 U13 U14 U15 นี่เราเก่งมากนะครับถ้าใครตามบอลเด็กเรา ยกตัวอย่างผมไม่ได้จะดูแค่บุรีรัมย์ถ้าเราดูผลงานทั้งชลบุรีทั้งบุรีรัมย์ทั้งทีมใหญ่ๆของเราเนี่ยที่ไปเล่นทัวร์นาเมนต์ U13 U14 จะเห็นสังเกตได้ชัดเลยว่าผลงานออกมาค่อนข้างดี นะครับผมก็ไม่อยากจะอวยไม่อยากจะอะไรแต่ยกตัวอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราไปแข่งที่ซูเปอร์ม็อกมาเราก็ชนะ TFA ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนทีมชาติเวียดนามนะครับเราก็ชนะทีมชาติมาเลเซียมาด้วยรวมถึงรุ่น U14 กับ U15 ของเรา ซึ่งผมถามกลับมาว่า อย่างเงี้ยสำหรับผมมันโชว์แล้วว่าเด็กไทยเราเนี่ยมันมี talent มันมีพรสวรรค์แต่ผมถามว่าหลังจาก16เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สำหรับผมมันโชว์ชัดเจนเลยว่าถ้าเราทำผลงานที่ดีตอนเด็กแล้วตอนโตอ่ะมันไม่ดีมันต้องมีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งสำหรับผมนะส่วนใหญ่อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วมันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราเน้นเรามองความสำคัญเรามองความซีเรียสของการเป็นมืออาชีพ ของการเป็น มีวินัยมี discipline มีการ professionalism ในการฟุตบอลนักฟุตบอลนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่า1บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างที่บอกเรามองความสำคัญเราเน้นซึ่งเราจะมาพัฒนาเด็กๆทั้งทีมชาติทั้งประเทศได้นะครับตรงนี้นะครับผมและอย่างที่2ผมก็มองว่าพรแสวงเป็นสิ่งที่สำคัญแน่นอนซึ่งบอลไทยเนี่ยมันต้องพัฒนาตรงนี้มากขึ้นอย่างที่ผมเคยพูดในสัมภาษณ์ที่ผมพูดมาตลอดนะครับกับสื่อทุกพี่น้องทุกคนนะครับที่เคยพูดกันก็ตรงๆเนี่ย ผมพูดตลอดผมว่ามัน สำหรับผมคุณพ่อเก่งมากแล้วมันก็เป็นอะไรที่ยากที่จะเก่งเท่าเขาหรือจะใกล้เคียงด้วยซ้ำแต่ผมถามอย่างเดียวเนี่ยผมใช้ชีวิตผม ภาษาอังกฤษเพราะนะผมภาษาอังกฤษแข็งแรงกว่าไทยนะครับแต่ว่า ผมเรียกไป the motto ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำมากกว่าเราไม่มีวันเก่งกว่าแล้วผมขอถามทุกคนว่าตอนนี้ไทยเราเก่งกว่าประเทศอื่นนะครับ สำหรับผมยัง เราไปญี่ปุ่นเราก็กลัวเขา เราไปเจอเกาหลีเราก็กลัวเขา เราไปเจอใครในเอเชียทีมใหญ่เราก็กลัวเขา สำหรับผมคือเราแพ้ก่อนเราเข้าลงสนามนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเราต้องมาปรับทั้งความคิดทั้งทัศนคติทั้งความมืออาชีพของทั้งนักเตะทีมงานและทุกคนนะครับ ในที่ involve เรื่องทีมชาติตรงนี้สำหรับผมนะครับผมแล้วผมก็ว่าทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะช่วยพัฒนาแล้วเอาไอเดียใหม่ๆเข้ามาให้ทีมชาติเรา เราพัฒนาฟุตบอลไทยไม่ใช่แค่ทีมชาติแต่ระดับตั้งแต่ grassroots ลงไปแล้วพัฒนา standard ฟุตบอลนะครับทั้งสำหรับทางประเทศครับสำหรับผมก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะขอบ
อยากพูดต่อนิดนึงก็เรื่องการ process ในการเลือก squad และการคัดนักกีฬาทีมชาตินะครับชุดนี้ก็อย่างแรกผมก็มี discussion มีการประชุมหลายๆอย่างกับคุณพ่อและทางท่านนายกแล้วก็โค้ชด้วยนะครับหลายๆอย่าง เราก็อยากเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะ เป็นใครคุณอยู่สโมสร คุณอยู่โรงเรียนกีฬา คุณอยู่ที่ไหนก็ช่าง คุณมา sign up ได้หมดนะครับ คือ ทางผมอาจจะมองว่าเราอาจจะมองว่ามันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อย 1% 0.1% 0.00001% ที่เราอาจจะได้ช้างเผือกมา เด็กที่ไม่มีสังกัด เด็กที่ไม่มีโรงเรียนกีฬา เด็กที่ไม่มี โปรไฟล์อะไรเลยใช้คำนี้นะครับ ก็ เราจะ confirm วันที่อีกทีนะครับกับทางทีมชาติแต่ประมาณวันที่ 23 24 25 ประมาณนี้นะครับผม เราจะเปิดคัด Open Trial สำหรับทีมชาติชุดนี้นะครับ ซึ่งขอเชิญชวนน้องๆทุกคนให้มาได้เลยนะครับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเราก็อยากรับโปรไฟล์ให้มากที่สุดนะครับ และอยากเปิดโอกาสให้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะ มี มาจากชลบุรีมาจากบุรีรัมย์หรือคุณอาจจะมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญหรือคุณอาจจะ อยู่ชัยนาทอยู่อะไรก็ว่าไปขอเปิดให้ทุกคนมาเลยนะครับ เราไม่ปิดกั้น ประตูให้ใครทั้งนั้นนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาที่สุดมากที่สุดนะครับผมก็ขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะก็ลำดับต่อไป